สวัสดีค่ะ ปลาทูจากเพจเตรียมตัวปลูกถ่ายไตโดยญาตินะคะ วันนี้ขอนำเสนอตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ ปลูกถ่ายไตลูกพี่ลูกน้อง กรณีคุณมาและคุณมล คุณมาคือคนไข้ คือผู้รับไต ลูกผู้พี่ เป็นพี่สาว ฟอกเลือดมาแล้วสามปี กรุ๊ปเลือดโอ คุณมล หรือคุณมลธิยา ผู้ให้ไต เป็นลูกผู้น้อง เป็นน้องสาว สถานภาพสมรส เป็นภรรยา เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ เลือดกรุ๊ปโอเช่นเดียวกันค่ะ ปลาทูผู้ถ่ายทอดเรื่องราว แล้วก็เป็นแอดมินเพจเตรียมตัวปลูกถ่ายไตโดยญาติค่ะ ใช้สิทธิ์บัตรทองแล้วก็จ่ายเองในบางส่วนค่ะ ปลูกถ่ายไตที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เรื่องราวเริ่มป่วยไปจนถึงปลูกถ่ายไตของผู้หญิงเก่งและแกร่งที่ชื่อคุณมาคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ย้อนไปเก้าปีที่แล้ว คุณมาไปเฝ้าไข้คุณพ่อที่โรงพยาบาล คุณมาจึงถือโอกาสนี้นะคะ ตรวจสุขภาพประจำปีไปด้วยเลย ผลการตรวจพบว่าเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะห้า แบบไม่มีอาการใดๆ คุณหมอทำการตรวจซ้ำค่ะ แต่ผลตรวจก็ยืนยันแบบเดิมนะคะ คือ อี จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ครีเอตินีน หกจุดห้า คุณมาผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวบริหารกิจการหลายอย่าง ดูแลคุณพ่อคุณแม่และน้องๆ และในตอนนั้นก็ต้องบริหารการป่วยของตัวเองควบคู่ไปด้วยค่ะ ตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้วางแผนการรักษาโดยการเตรียมทำเส้นฟอกเลือดที่หน้าอก เพราะตอนนั้นผู้ที่จะปลูกถ่ายไตใหม่ต้องได้รับการฟอกเลือดก่อน พร้อมกับควบคุมอาหารไปด้วย หลังจากพูดคุยกันในบ้าน หลายคนอยากเป็นผู้ให้ไตคุณมาค่ะ แต่ตัวจริงมีเพียงหนึ่งเดียว คือคุณมน ลูกสาวของอาที่มีความพร้อมและกรุ๊ปเลือดที่ตรงกัน ทุกอย่างกำลังจะเริ่มดำเนินการตามแผน คุณหมอแจ้งว่าคุณมามีเชื้อไวรัสตับอักเสบบีในร่างกาย และผลการตรวจเนื้อเยื่อระหว่างคุณมากับคุณมนก็ไม่ตรงกันค่ะ และ ดี เอ็น เอ ก็ไม่ตรงกันอีกด้วย ทำให้ทุกคนหัวหมุนกันไปเลยค่ะ เหตุการณ์ในวันนั้น คุณมายังคลองสติได้ดีค่ะ และติดตามทำความเข้าใจกับทีมแพทย์ แพทย์ทีมตับขอให้รับยาต้านไวรัสตับอักเสบบี สาม ปี แพทย์ทีมไตขอตรวจเนื้อเยื่อและ ดี เอ็น เอ ซ้ำ ซึ่งจะตรวจลึกตรวจเจาะจงกว่าเดิมถึง สี่ รอบ และต้องพาคนในครอบครัวมาตรวจ ดี เอ็น เอ กันทั้งบ้านด้วยนะคะ เพื่อยืนยัน เพราะว่าทีมแพทย์เนี่ยเห็นความเหมือนลางๆอยู่บ้าง ยังไม่จบเท่านั้นค่ะ อยู่ๆทีมแพทย์สูติก็โผล่มาค่ะ บอกว่ามีซีสต์ในรังไข่ แต่บอกว่าไม่น่ากังวลใช้ยาได้ แต่ทีมไตแย้งค่ะ บอกว่าเอาออกเถอะ เวลาผ่านไปสามปี คุณมาเลิกนับวันเวลาแล้วที่จะผ่าตัด ปล่อยวางค่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น คุณมนคนให้ไตนะคะ ยังหนักแน่นค่ะที่จะให้ไต คุณมาก็ยังคงยืนหยัดและดูแลตัวเองที่จะรับไต การฟอกเลือดสามครั้งต่อสัปดาห์ก็ทำเป็นกิจวัตร ตอนนั้นเหมือนความช้าเร็วในการตรวจร่างกายในกรณีคุณมาไม่มีผลละค่ะ แต่กลับเป็นความพร้อมของอวัยวะแต่ละส่วนในร่างกายก่อนที่จะมีไตใหม่เข้าไป ในที่สุดกำหนดผ่าตัดก็มาถึงค่ะ ช่วงเวลานั้นคุณมาและคุณมนรู้สึกว่า ไม่มีความตื่นเต้นเลยค่ะ แต่กลับรู้สึกว่าผ่าสักทีเถอะ การผ่าเริ่มต้นที่คุณมน ทีมผ่าตัดได้ตัดไตคุณมนออกมาเพื่อทำการตัดแต่ง ทดลองนำน้ำเข้าออก ในตอนนั้นคุณมายังมีสติ นอนให้พยาบาลช่วยอาบน้ำและฟอกน้ำยาฆ่าเชื้อบนเตียงผ่าตัด คุณหมอได้นำไตคุณมนมาให้ดูว่ามีขนาดใหญ่และสมบูรณ์ดี จึงเริ่มต้นผ่าตัดคุณมาค่ะ หลังการผ่าตัดปัสสาวะทันทีและปริมาณเยอะด้วย คุณมาบอกว่าไม่ปวดแผล แค่ตึงๆ ไม่เมายาสลบ ตื่นมาดูทีวีเล่นมือถือเฟซไทม์ทำงานเลยค่ะ ในขณะพักใน ไอ ซี ยู วันถัดมาคุณหมอก็ให้ลองเดิน เพื่อให้ลำไส้ขยับ ถึงจะให้รับอาหารได้ วันที่สามพอรับอาหารเข้าไป แต่กลับถ่ายไม่ออก ยาถ่ายก็แล้ว สวนทวารก็แล้ว สวนน้ำเกลือก็แล้ว จนมีอาการแน่นขึ้นมาที่หน้าอก แน่นมากๆค่ะ ต้องปรับเตียงเป็นนั่ง หมอเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณหมอคอยดูดน้ำย่อยในท้อง โดยใส่สายผ่านจมูกหนึ่งข้าง และอีกหนึ่งข้างเป็นสายออกซิเจน คุณมาบอกว่า เจ็บมากค่ะ นอนไม่หลับทั้งคืน พอเช้าก็เริ่มถ่ายท้อง อาการทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง ค่าไตก็ดี ครีเอตินีน ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนคุณมนน้องสาวผู้ให้ไตค่ะ ชิลมากๆ พักฟื้นในโรงพยาบาล สี่ วัน สาม คืน กลับไปพักต่อที่บ้าน เจ็ด วัน ก็ไปทำงานเลยค่ะ การผ่าตัดผ่านมาแล้ว หก ปีกว่าๆนะคะ สุขภาพไตของคุณมน ครีเอตินีน ศูนย์จุดแปดหก ส่วนคุณมานั้น สุขภาพไตดีค่ะ สุขภาพตับก็ดี ยังรับยาไวรัสบีอยู่นะคะ สุขภาพใจดีค่ะ สุขภาพกายก็ยิ่งดีค่ะ เพราะออกกำลังกายสม่ำเสมอ และเป็นนักกีฬาปลูกถ่ายอวัยวะแห่งประเทศไทย ควบคู่กับการกินยาที่ตรงเวลาและสม่ำเสมอค่ะ คุณมาส่งท้ายว่าระหว่างดำเนินการหากพบอุปสรรคในการตรวจ ผลตรวจออกมาไม่ดี แต่ถ้าหมอลงความเห็นว่าไปต่อได้ก็อย่าท้อนะคะ ถึงอาจจะตรวจนานหน่อย แต่สุดท้ายผลออกมาดีเสมอค่ะ และอีกอย่างต้องรักและดูแลเอาใจใส่ญาติคนที่ให้ไตมาอย่างดีที่สุดนะคะ ทั้งก่อนให้และหลังให้ รวมถึงครอบครัวของเขาด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ปลูกถ่ายไตลูกพี่ลูกน้อง กรณีคุณมาและคุณมล ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ